อ๋อหมื่นหกพัน
ค่ะ พี่จะไว้เท่าไหร่ดี
ตกเฉลี่ยแล้วก็เหรียญละสองพันใช่ไหม
ค่ะอะไรก็คือใช่ใช่มันเกิดแล้วสองพันเพราะว่ามันมันชิ้นละครึ่งสลึงค่ะ
เหรียญละสอง เหรียญ อ่ะชิ้นละครึ่งสลึง
ชิ้นละครึ่งสลึงใช่
อืมครับผมตั้งไว้นี่ก็ได้หมื่นหก
หมื่นหกพันใช่
ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมสักหมื่นเจ็ดได้ไหมดู
ถ้าหมื่นเจ็ดถ้าไว้หมื่นเจ็ดใช่ไหมคะได้ได้ค่ะทองคำแท่งได้
ครับ ครับผม ครับผม
คือปกติในคืนบาทหนึ่งมาได้ไว้ได้หมื่นหมื่นหมื่นหกพันนะคะ
อืมแต่นี้เป็นทองแท่งเนาะ
ค่ะพี่จะไว้หมื่นเจ็ดใช่ไหมได้ได้เลยปกติถ้าเกิดว่าหมื่นเจ็ดมันกำหนดหนึ่งเดือนนะคะ
ครับผม อืมหนึ่งเดือนนะจ่ายครั้ง ครับได้ครับแล้วก็
พอนะ อันนี้รวมพอรวมก็เป็นสิบห้าจุดสองหนึ่งบาท
ครับผมแล้วก็ดอกดอกดอกเบี้ยต่อต่อเดือนนี้อยู่เรื่อยร้อยละลดน้องไหน ทองร้อยละหนึ่งพอมั้ง
อ่าร้อยละสองค่ะของที่ร้านเนาะ สามร้อยสี่สิบบาทต่อเดือน
อ๋อต่อต่อเดือนอ๋อเออไม่มากทีนึกว่าสอง
ใช่ ค่ะไม่มา
นึกว่าสองนึกว่าสองสามพัน
อ๋อไม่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 ถึง
คิดว่าสองเปอร์เซ็นต์
ร้อยละสองสองร้อยละสองบาท
<laughs> เอาร้อยละสองบาทต่อครับผมสามร้อยกว่าบาทครับผมได้
ค่ะสามร้อยสี่สิบถ้าเกิดพี่ไว้หมื่นเจ็ดเนาะ
ครับได้ครับ
อันนี้พี่ได้มาจากไหนคะเป็นอ่าตัวแทนหรือว่ารางวัลได้หรือว่า
เป็น อ่าได้
สะสม
พี่ทำธุรกิจไงทางบริษัทของพี่แล้วก็ไปสั่งทำสั่งทำจากร้านทองที่เยาวราช
อ๋อก็ ได้เป็นรางวัลเหรอ อ๋อจ้ะ
คุณคุณไม่ชื่อนี้ จินหัวเฮง
มีมีค่ะจี้นวดเฮงมีมี
ครับผม
ค่ะ
ที่เป็นนายกสมาคมร้านทอง
อ๋อก็คืออ๋อทำบริษัทแล้วก็เขาทำให้
ก็เป็นเป็นสั่งเป็นสั่งทำทองลิขสิทธิ์ไงเออนี้แล้วก็ด้านหลังก็มีชื่อร้านไว้
อ๋อเนี่ยที่ร้านก็มีค่ะเนี่ยมี
อืมครับผม
เป็นยี่ห้อยี่ห้อเลย
ครับนี่แปดเหรียญเนาะ
ค่ะแปดค่ะ เขียนพี่เขียนชื่อนามสกุลนะคะจำนวนเงินแล้วก็เบอร์โทรค่ะ
อืมโอเคครับผม